พาชมบรรยากาศคลองอีสานเขียวบ้านเราค่ะ บรรยากาศสดชื่น ใครที่กำลังคิดถึงบ้าน ให้ดูคลิปนี้ไว้นะคะ บ้านโนนสมบูรณ์ โคกทะเลอ ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เอาบรรยากาศมาฝากทุกๆคนจ้า ลมเย็นมากเลย นี่เขาเอาวัวมาล่าม ให้กินหญ้าตามลำห้วยเต็มเลย นี่กำลังขับรถตามถนนที่เขาทำไว้ข้างลำห้วยสองฝั่งทางเลย ทางนู้นก็เป็นถนนนะคะนู่นน่ะ ที่วัวยืนกินหญ้าอยู่นู่นน่ะ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่ง เขาไถนากันหมดแล้ว ไม่มีหญ้าให้วัวกินแล้ว บรรยากาศน่าอยู่ไหมคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย อันนี้เรากำลังจะออกถนนเส้นเข้าหมู่บ้านเราแล้ว ไปค่ะ นี่ เขากำลังเตรียมนากัน อันนี้เป็นถนนที่เราออกมาเมื่อกี้นี้ สองข้างทางก็จะเป็นป่าอ้อยค่ะ เขาจะปลูกอ้อยกัน นี่จะเป็นทางตัดเข้ามาในหมู่บ้าน เส้นทางที่เรามาเมื่อกี้ก็จะเป็นเส้นทางอ้อมลำห้วยค่ะ อันนี้ก็จะถึงนาเราแล้ว อันนี้ก็จะเป็นป่ามัน ข้างหน้านี่ก็จะเป็นนา นาของเราแล้วค่ะ ถึงนาเราแล้ว ถึงนาเราแล้วค่ะ ไถหว่านข้าวหมดแล้วค่ะเนี่ย